บริษัท อี อี ซี Global Cloud ของเราเนี่ยเป็นการลงทุนของคนไทยล้วนๆเลย ในจุดเริ่มต้นเนี่ยเราไม่ได้มองในเชิงธุรกิจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะมาเหมือนกับมาเป็นส่วนหนึ่งมา support การพัฒนาประเทศ เราไม่ได้เน้นการแข่งขัน แต่เราเน้นการบริการ ไม่ได้มองแค่ธุรกิจมองถึงการพัฒนาคนด้วย บริษัท อี อี ซี Global Cloud ของเราเนี่ยเป็นการลงทุนของคนไทยล้วนๆเลย กลุ่มคนไทยเหล่านี้นะครับเขาก็มองในเชิงเศรษฐกิจมาโดยตลอด เราเห็นการเติบโตเศรษฐกิจของประเทศไทยเราอาจจะซบเซาช่วงหนึ่ง แล้วก็อีกช่วงหนึ่งเราจะเห็นว่าต่างประเทศเนี่ยหลายๆประเทศเนี่ยก็มีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ พอมีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่ดีหมายถึงว่าอะไรครับ สังคมไทยมันดีขึ้นนะครับ เรามองกันอย่างนี้ก่อน ทีนี้เราก็เห็นว่าในระหว่างประเทศไม่ว่ามาเลเซียเวียดนามต่างๆเนี่ย เขามีเขตเศรษฐกิจพิเศษ เราเช่นกันครับ เมื่อ สี่ห้า ปีที่ผ่านมา ก็มีการตั้งนะครับเป็นพื้นที่พัฒนาพิเศษขึ้นมา คือ อี อี ซี ขึ้นมา เราก็มองตรงนี้เช่นกันนะครับว่ารัฐบาลมีการเชิญเอกชนมาลงทุนเยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าทางบกน้ำอากาศใช่ไหมครับ สนามบินนะครับ รถไฟความเร็วสูงทุกอย่างเลย นะท่าเรืออีก แสดงว่าจุดนี้จะเป็นจุดที่สำคัญอย่างยิ่งที่รัฐบาลใช้เป็นโครงการนำร่อง หลังจาก Eastern Seaboard เรามองตรงนี้ก่อน พอเรามองอย่างนี้แล้วเนี่ยเราเห็นศักยภาพเลยว่าตรงนี้ใครจะมานะครับ มันจะมาอยู่สองแบบ แบบที่หนึ่งคือต่างชาติเนี่ย นะครับ เราเชื้อเชิญเข้ามาลงทุนแน่นอน ในไทยเราก็เช่นกันนะครับ นักลงทุนไทยก็มองเป้าหมายตรงนี้ อี อี ซี เช่นกัน ถ้าถามว่า Data Center ในไทยมีมากไหม มีมากพอสมควร ต่างชาติก็มีนะครับ และของ ในหน่วยงานต่างๆก็มีเช่นกัน ในส่วนของเรานั้น ถ้าถามว่าเราได้เปรียบเขาอย่างไรก็ตามนะครับ ในจุดเริ่มต้นเนี่ยเราไม่ได้มองในเชิงธุรกิจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามองเชิงคิดว่าเราจะมาเหมือนกับมาเป็นส่วนหนึ่งมา support การพัฒนาประเทศ เพราะฉะนั้นการแข่งขันเนี่ยเราไม่ได้เป็นมองเป็นเป้าหมายแรก เรามองการมาส่งเสริมมาการ support มากกว่า ส่วน Data Center อื่นๆนั้นนะครับ เรามีการพูดคุยอาจจะมาเป็นเหมือนกับมาเป็น partner กันได้นะครับ มาพูดคุยกันได้ เราไม่ได้เน้นการแข่งขัน แต่เราเน้นการบริการนะครับ ในพื้นที่ไม่ได้มองแค่ธุรกิจมองถึงการพัฒนาคนด้วย อันนี้เป็นจุดสำคัญ ไม่ว่าหน่วย เอกชน อุตสาหกรรม ราชการ แม้กระทั่งประชาชนทั่วไป เดี๋ยวนี้เราเข้าถึงเทคโนโลยีและนวัตกรรมทั้งสิ้นเลย มันเหมือนกับมันเป็นการเปลี่ยนแปลงของโลกเลยฮะครั้งใหญ่ และทีเนี้ย Data ต่างๆนี่จะมหาศาลแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นประเด็นหลักหนึ่งก็คือที่เรามองเห็นว่าอย่างไรก็ตามการเกิด Data Center ตรงนี้นะครับจะสามารถคงอยู่ได้และให้บริการทั้งภาครัฐเอกชนและก็ประชาชนได้เป็นอย่างดีครับผม ในการลงทุนครั้งนี้เหมือนที่ผมนำเรียนนะครับว่าเป็นการลงทุนของคนไทยล้วนๆเลย โดยแท้จริงแล้วนะครับ คนไทยเราก็จะมีพรรคพวกเพื่อนฝูงเป็นชาวต่างชาติเยอะ มีคนสนใจเยอะครับ เพียงแต่ว่าเราอยากให้คนไทยมาบริหาร คนไทยเป็นคนลงทุน เพราะฉะนั้นก็เลยมีการจับมือกันร่วมลงทุนประมาณในเฟสเริ่มต้นประมาณ แปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท ในการจัดตั้งในพื้นที่บ้านฉางตรงนี้ ในอนาคตนะครับ เราก็คงมีการส่วนหนึ่งนะครับก็คงจับมือกับ Data Center อื่น ในจุดนี้จะเป็นจุดเริ่มต้น ในเรื่อง Data ที่เราจะเก็บ ที่จะให้บริการจะมีการวิเคราะห์นะครับแล้วก็ให้บริการจนถึงประชาชน เพราะฉะนั้นพอเราประเมินแล้วเนี่ยนะครับถ้ามันเกิดแล้วมันเดินไปได้ด้วยดีนะครับซึ่งเราเชื่อมั่นว่ามันไปได้ด้วยดี เราก็มองในพื้นที่อื่นๆอีกนะครับเพราะตามที่เราติดตามข้อมูลข่าวสารมานะครับรัฐบาลก็คงจะมีแผนที่มีความชัดเจนในอนาคตว่าถ้า อี อี ซี นี่เป็นต้นแบบเป็น Eastern Economic Corridor ภาคตะวันออก ผมเชื่อแน่ว่านะครับ จะมีภาคใต้ นะครับเป็น เอส อี ซี มีภาคเหนือเป็น เอ็น อี ซี แม้กระทั่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็เช่นกัน เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะมีการขยายใช้ตัว Data Center ตรงนี้นะครับเป็นต้นแบบเพื่อจะเดินไปตามลำดับ แต่เป้าหมายยังคงเดิม คือไม่ได้เน้นเชิงธุรกิจอย่างเดียว เน้นเชิงพัฒนาประเทศให้บริการจนถึงประชาชนครับ ในจุดเริ่มต้นในเชิงธุรกิจเนี่ยเขามีการวิเคราะห์แล้วมีการเหมือนกับวิเคราะห์เชิง business แล้วว่าการจัดตั้งมันเป็นไปได้ไหมให้บริการใคร แล้วก็ผลตอบแทนจะกลับมาเท่าไหร่ แต่พอมีการวิเคราะห์แล้วเราคิดว่าขอตอบอย่างนี้แล้วกันว่ามันมันจะสามารถอยู่ได้ เพราะมันมีกลุ่มเป้าหมายหลักอยู่แล้วนะครับเหมือนที่ผมนำเรียนก็คือในทั้งในภาคธุรกิจ อุตสาหกรรม ยุคใหม่ จนถึงระบบราชการ ซึ่งกำลังมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เหมือนกันนะครับและไล่เรียงไปจนถึง เล็กๆประชาชนของเรา เราคิดแค่ว่าให้มันพออยู่ได้ แล้วก็สามารถให้บริการและให้ทำให้เกิดเป็นจุดเล็กๆให้เกิดการเปลี่ยนแปลง แต่เราไม่ได้มองว่าเอ๊ะมันจะกำไรมากมายมหาศาลเท่าไหร่ อันนั้นกลุ่มนักลงทุนเขาคุยกันเลยฮะเพราะครั้งนี้ต้องการที่จะมาสนองตอบต่อการเปลี่ยนแปลงเหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในพื้นที่ อี อี ซี ในช่วงนี้จนถึงกรกฎาคมเนี่ยเรามีการพูดคุยกับลูกค้ารายใหญ่ ประมาณเกือบสิบเจ้าแล้วทั้งในไทยแล้วก็ระหว่างประเทศ